สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng News Update ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งในวันนี้ราคาทองคำสปอตในช่วงบ่าย ราคาทองคำดีดตัวขึ้น ซึ่งได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามค่ะ นักลงทุนยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่พุ่งขึ้นจากความวิตกกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้น ในขณะที่นายคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ผู้ว่าการเฟดคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะเกินเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ของเฟดในอีก สอง ปีข้างหน้า และเฟดจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนกว่าจะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อสูงเกินเป้าหมายเป็นระยะเวลานาน หรืออัตราเงินเฟ้อที่สูงเกินไปค่ะ สำหรับทางด้านวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ก็มีข่าวดีมากขึ้น จากผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมในอังกฤษนะคะ ก็ระบุว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่สร้างแอนติบอดีได้มากขึ้น สามจุดห้า เท่าในกลุ่มผู้สูงอายุ หากเลื่อนการฉีดวัคซีนโดสที่สองออกไปเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์หลังจากฉีดวัคซีนโดสแรกค่ะ ส่วนสำหรับคืนนี้นะคะ สหรัฐจะมีการเปิดเผยยอดค้าปลีกเดือนเมษายน ตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เดือนมีนาคมเพิ่มขึ้น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนเมษายน ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เดือนมีนาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤษภาคมของมหาวิทยาลัยมิชิแกน ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ เก้าสิบจุดสอง จากระดับ แปดสิบแปดจุดสาม ในเดือนมีนาคมค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าฟื้นตัวขึ้นค่ะ โดยราคาทองคำมีแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ส่วนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มอ่อนค่าและค่าเงินบาททรงตัว ส่วนทองคำแท่งในประเทศมีแนวรับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และแนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท และวันนี้หมดเวลาของ Hua Seng Heng News Update แล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ